สวัสดีค่ะ วันนี้วันหยุดนะคะ มาบุกครัวคุณวัชรินทร์นะคะ ทางคุณวัชรินทร์แอบกระซิบมาว่าที่บ้านมีหน่อไม้หวานนะคะ นี่ก็เลยพุ่งตรงไปดูในครัวว่ามีวัตถุดิบอะไรพอที่จะประกอบอาหารได้บ้างนะคะ สายตาอันดีงามนี้ก็เหลือบไปเห็นวัตถุดิบต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเห็ดหอมเครื่องตุ๋นยาจีนรากผักชีต้นหอม หรือแม้แต่กระดูกหมูอ่อนนะคะ เหมาะกับการทำต้มจืดกระดูกหมูหน่อไม้หวานมากๆเลยค่ะ ไม่ได้เครื่องทุกอย่างแล้วนะคะ ไม่ต้องรอรีจับทุกอย่างทำความสะอาดแล้วโขลกให้แตกพอประมาณนะคะ เสมือนหนึ่งว่าเราโขกหัวใครบางคนที่กลับบ้านไม่ตรงเวลา ไม่ใช่ค่ะ ไม่เคยมีปรากฏการณ์นี้นะคะ เพราะสาฉันเป็นคนดีค่ะ เมื่อโขลกเครื่องที่จะใช้ตุ๋นกระดูกหมูแล้วนะคะ สายตาของนี้ก็ดันเหลือบไปเห็นเจ้ากุ้งแห้งนะคะ ตัวกุ้งแห้งตัวนี้นะคะนำมาล้างแล้วจับมันโยนลงไปในหม้อด้วยนะคะ มันจะเพิ่มรสชาติความหอมของกลิ่นกุ้งแห้ง เพื่ออรรถรสในการรับประทานมากยิ่งขึ้นนะคะ การเข้าครัวในครั้งนี้นะคะ ได้น้องสาวของคุณสานะคะก่อไฟในการปรุงอาหารให้ ไฟที่ใช้ในครั้งนี้เป็นเตาถ่านนะคะทำให้นึกถึงในวัยเด็กๆมากเลยค่ะ ตอนเด็กที่อยู่สวิตเซอร์แลนด์นะคะ การพาบอกว่าให้ใช้วัตถุดิบจากธรรมชาติในการดำรงชีวิตให้ได้มากที่สุดนะคะ เพราะฉะนั้นการทำต้มจืดด้วยเตาถ่านหม้อนี้นะคะ มันทำให้เราคิดถึงในวัยเด็กเป็นอย่างมากเลยค่ะ เมื่อเราตั้งหม้อใส่น้ำได้ที่แล้วนะคะ ก็เตรียมเครื่องทุกอย่างที่เราโขลกนะคะ ใส่ลงไป อาทิเช่น รากผักชี ต้นหอม กระเทียม พริกไทย แล้วก็เครื่องตุ๋นยาจีนที่เราขโมยมาได้นะคะ ใส่มันลงไปค่ะ แล้วตามด้วยเห็ดหอมนะคะ ต้มจืดเกือบทุกเมนูนะคะ นี่เราจะชอบใส่เห็ดหอมมากๆเลยนะคะ เพราะด้วยความที่มันหอมสมชื่อนะคะ ตามด้วยพริกไทยนะคะ ที่บ้านคุณวัชรินทร์เขาได้โขลกเอาไว้นะคะ เราแอบขโมยมาใส่ต้มจืดนิดหนึ่ง อันนี้ก็คือกระดูกหมูนะคะ ไม่ได้ผลิตเองค่ะ กระดูกหมูเราก็ซื้อที่ตลาดตามท้องตลาด เป็นการช่วยอุดหนุนพ่อค้าแม่ค้าตามแผงลอยที่ตลาดไปในตัวนะคะ หยิบมันใส่ลงไปค่ะ อย่ามัวรีรอเวลานะคะ ไม่ต้องคนนะคะ ถ้าคนแล้วมันจะเกิดกลิ่นคาวค่ะ โยนรสดีลงไปค่ะ ตามด้วยเกลือนะคะ แล้วก็ตามด้วยซีอิ๊วขาวตามชอบค่ะ ปิดฝาทิ้งไว้ให้เดือดนะคะ แล้วระหว่างนั้นนะคะ เราก็แวะมาดูธุรกิจกิจการพันล้านของเรานะคะ ด้านหลังนี้เป็นธุรกิจข้าวโพดของคุณวัชรินทร์นะคะ ซึ่งเป็นแหล่งการผลิตชั้นเยี่ยมในระบบนิเวศที่ดีเยี่ยมแบบนี้ค่ะ ส่วนนี้ก็เป็นการทำทดลองธุรกิจพันล้านของนิลาค่ะ ก็จะมีทั้งสลัดแล้วก็ต้นกรีนโอ๊กนะคะ ซึ่งปลอดสารพิษเกือบจะร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ อาจจะมีละอองจากเพื่อนบ้านนั่นก็คือแปลงข้าวโพดของคุณวัชรินทร์ปลิวมาใส่บ้าง แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ ไม่ได้เป็นการฉีดโดยตรง เพราะฉะนั้นปลอดภัยเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ และนี่คือเพื่อนร่วมโลกของเราอีกหนึ่งชีวิตนะคะ เป็นสัตว์ตระกูลกิ้งกือค่ะ เราเรียกมันว่าเจ้ากิ้งกือท้องแบนนะคะ สัมผัสมันนิดนึงนะคะ มันก็แค่งอตัวแล้วก็เดินหนีไปพร้อมกับคำสบถที่ว่า fuck off มนุษย์ ระหว่างรอต้มจืดสุกนะคะ เราก็ไปถอนหญ้าบริเวณตรงนี้นะคะ เพื่อจะเตรียมแปลงปลูกมะเขือเปราะที่เพาะเอาไว้ก่อนหน้านี้ได้ประมาณ สองถึงสาม เดือนนะคะ ซึ่งมันเป็นต้นกล้า และเดี๋ยว อี พี หน้านะคะ นี้จะมาอัปเดตพัฒนาการของมันนะคะ ว่ามันโตหรือเปล่าหรือว่ามันตายนะคะ เพราะว่านี่เป็นการปลูกผักครั้งแรกของนี้นะคะ ส่วนตอนนี้ไปลุยถอนหญ้ากันก่อนค่ะ คุณวัชรินทร์รอทานอยู่ ไม่ใช่ทานหญ้านะคะ รอทานต้มจืดนะคะ เสร็จจากการถอนหญ้าตรงนี้แล้วเดี๋ยวเราไปดูหม้อต้มจืดกันว่าเป็นยังไงบ้าง เรียบร้อยค่ะ ผลงานชิ้นโบแดงแสลงใจ ถอนโดยไม่ต้องใช้หวีด ไม่ใช่ขนค่ะ แต่เป็นหญ้าค่ะ ถอนด้วยมือเองโดยเฉพาะ แล้วกลับมาดูหม้อต้มจืดที่เราต้มกันไว้ดีกว่าค่ะ เปิดหม้อออกมานะคะ ช้อนฟองออกให้น้ำซุปมันดูใสยิ่งขึ้นนะคะ ใสจนเห็นตาปลา เมื่อช้อนฟองออกเรียบร้อยแล้วนะคะ นำหน่อไม้ที่เราได้ต้มไว้ก่อนหน้านี้ ทิ้งไว้ให้มันสะเด็ดน้ำนะคะ นำมาเทใส่ลงไปในหม้อเลยค่ะ จับใส่ลงไปให้หมดนะคะ แล้วคนเล็กน้อยนะคะ เพื่อให้น้ำมันท่วมหน่อไม้นะคะ คนละตามด้วยคาถาที่ว่ารักกูหลงกูกินข้าวไม่ได้ร้องไห้หากู คืนนี้สองดอกค่ะ เมื่อคนเรียบร้อยแล้วนะคะ ตั้งทิ้งเอาไว้ หลังจากนั้นนะคะ เพื่อรอทานข้าวเย็น และนี่คือหน้าตาต้มจืดกระดูกหมูหน่อไม้หวานนะคะ จืดสมชื่อค่ะ แต่ไม่ว่ารสชาติอาหารจะเป็นยังไงนะคะ การได้ทานข้าวกับคนที่เรารักเนี่ยมีความสุขที่สุดแล้วค่ะ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ช่อง Change Channel ด้วยนะคะ